เช้าก็มานั่งยิ้ม เย็นก็มานั่งยิ้ม แถมตอนกินข้าวอิ่มยังส่งรอยยิ้มแถมมาอีกหน่อย เทียนที่ถูกไฟลนมันร้อนเสียจนน้ำตาเทียนย้อย ก็ฉันถูกมองบ่อยๆแล้วยังส่งยิ้มอีกหน่อยหัวใจดวงน้อยมันก็อ่อนก็ไหว เป็นแฟนกันมะ อดีมะดีมะเป็นแฟนกันซะมันจะได้หมดเรื่องไป มาเป็นแฟนกันมะ จะได้ไม่นั่งตาใสยิ้มมายิ้มไปเรื่องอะไรก็ไม่บอก หวังว่าเธอกับฉัน คงสมานฉัน เหมือนจะกินส้มปั่นเธอดูฉันคันฉันดูเธอปอก ตอนสั่งก๋วยเตี๋ยวกินลูกชิ้นฉันกินเธอกินถั่วงอก เธอนั้นชอบผิวไข่ปอก ฉันชอบคนดำไม่ลอกมันช่างลงล็อกไม่มีขาดมีล้น เป็นแฟนกันมะ ดีมะดีมะเป็นแฟนกันสักจะได้สมเหตุสมผล มาเป็นแฟนกันมะ ให้จะได้ไม่สนเที่ยวกันสองคนจะได้หมดคนนินทา หวังว่าเธอกับฉัน คงสมานฉัน เหมือนจะกินส้มปั่นเธอดูฉันคันฉันดูเธอปอก ตอนสั่งก๋วยเตี๋ยวกินลูกชิ้นฉันกินเธอกินถั่วงอก เธอนั้นชอบผิวไข่ปอก ฉันชอบคนดำไม่ลอกมันช่างลงล็อกไม่มีขาดมีล้น เป็นแฟนกันมะ ดีมะดีมะเป็นแฟนกันสักจะได้สมเหตุสมผล มาเป็นแฟนกันมะ ให้จะได้ไม่สนเที่ยวกันสองคนจะได้หมดคนนินทา เป็นแฟนกันมะ ดีมะดีมะ เป็นแฟนกันนะ ดีนะดีนะ เป็นแฟนกันมะ ดีมะดีมะ มาเป็นแฟนกันนะ ดีนะดีนะ
สวัสดีผู้ชมสวยๆหนึ่งครั้งนะคะ ผู้ปกครองท่านใดประสงค์จะให้รางวัลนะคะ นักเรียนมองไปข้างหน้าลูกคุณแม่คุณพ่อคนไหนเอ่ย นะคะ รับของรางวัลทำไงลูก สวัสดีสวยๆระวังนะคะครูเป้าขาระวัง หลอดไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวจะต้องรบกวนครูโต้งอีกแล้วครูโต้งช่วยดูนะคะเราต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งไฟฟ้าแรงสูงนะคะ อันตราย นะคะได้รับแล้วลูกถอยออกมาเลยลูกถอยออกมาเลยชุดนี้นะคะผู้ที่จะมอบของที่ระลึกขอเรียนเชิญคุณครูธราพงษ์หลักคำ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายปกครองฝ่ายที่นักเรียนไม่ชอบ นะคะฝ่ายปกครองนี่แหละ ที่นักเรียนไม่ค่อยชอบเพราะเขาบอกว่าฝ่ายปกครองดุนะแต่จริงๆปกครองแล้วก็คือให้นักเรียนมีระเบียบวินัยนั่นเอง แล้วก็ท่านเป็นหัวหน้าทีมเนี่ย วันนี้เวทีสวยๆที่เกิดขึ้นได้ในวันนี้นะคะทั้งตลอดหน้าโรงเรียนการผูกผ้าต่างๆนี้คุณครูธราพงศ์นะคะเป็นหัวหน้าทีมในการจัดทำนะคะเวทีนี้ทำกัน ในช่วงสอบนะคะแล้วคุณครูธราพงศ์ก็ใช้เวลาในช่วงเย็นๆทุกวันเลยแล้วบ้านท่านก็อยู่ไกลไกลนู่นอยู่เลยลาดกระบังนะ ไปอีกนะคะก็ เสียสละเวลาทำเวทีเราจึงมีการแสดงในวันนี้นะคะมีเวทีสวยๆได้ใช้ ก็ขอขอบคุณคุณครูธราพงศ์แล้วก็ ลูกๆทีมนะคะคุณครูทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้งานในวันนี้นะคะเกิดขึ้น แล้วก็ขอบคุณไปถึง สถานที่นะคะท่านผู้บริหารที่ใจดีนะ